เขาบอกว่านักกีฬาคนหนึ่งนะครับสวมเสื้อกีฬา 5 ตัว เป็นเสื้อขาวอยู่ 3 ตัว แล้วก็เป็นเสื้อฟ้าอยู่ 2 ตัว รวมกันได้ 5 กางเกงกีฬาอีก 4 ตัวเป็นขาว 1เทา 3 ก็จงหาความน่าจะเป็นที่นักกีฬาคนนี้จะสวมเสื้อและกางเกงตัวเดียวกันพี่นกก็หาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่านี่คือความน่าจะเป็นเนาะขั้นที่ 1 เลือกสวมเสื้อก่อน เสื้อมีทั้งหมดกี่แบบมี 5 แบบใช่ไหมครับสวมเสื้อเสร็จพี่นกไปทำอะไรต่อพี่นกก็ต้องไปสวมกางเกงเนาะมันก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 แบบใช่ไหมครับอันนี้เป็นหลักการคูณก็เอา 5 ไปคูณกับ 4 ได้ 20 ทีนี้มาดูเหตุการณ์แรกเสื้อและกางเกงเป็นสีเดียวกัน ขั้นที่ 1 เราจะเลือกเสื้อหรือกางเกงก่อนก็ได้ แต่พี่นกขอเลือกสวมเสื้อก่อน เราต้องสวมเสื้อสีขาวเท่านั้น เสื้อสีขาวมี 3 แบบเนาะ เราก็ต้องไปเลือกกางเกงนะครับ สีขาวมีแบบเดียวนะครับ อันนี้ก็หลักการคูณนะ ก็เอา 3 ไปคูณ 1 ได้ 3 แบบนะครับ น่าจะเป็นก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ในข้อนี้ก็คือ 3 แบบ อ่านด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือเป็น 20 เขาบอกว่าเสื้อกับกางเกงสีต่างกัน เราคิดแบบตรงข้ามดีกว่าไหมเราเอาเหตุการณ์ทั้งหมดไปลบด้วยเสื้อและกางเกงสีเดียวกันไม่ง่ายกว่าหรอ เพราะว่าสีเดียวกันเราหามาได้แล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 20 แบบใช่ไหมครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เสื้อและก็กางเกงเป็นสีเดียวกันมีอยู่ 3 แบบลบกันเหลือ 17 ความน่าจะเป็นของข้อที่ 2 นะ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับก็คือ 17 หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือเป็น 20 ก็ได้ 17 ส่วน 20 เสื้อสีฟ้ากางเกงสีอะไรกางเกงสีอะไรก็ได้เนาะ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ พี่นกเลือกสีฟ้าก่อนเนาะทำยังไงถึงจะเลือกสีฟ้าได้ 100% ก็ใส่เฉพาะสีฟ้าเข้าไป 2 แบบเนาะขั้นที่2เนี่ยเราก็เลือกกางเกงได้ 2 สีเลยนะ ก็คือสีขาวหรืออาจจะเป็นสีเทาก็จะได้ 4 แบบใช่ไหมครับงั้นไอ้ตัวเนี้ยกฎการคูณนะ2คูณ4เป็น 8 แบบเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะครับ เราก็ได้หาได้จากเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ในที่นี้ก็คือ 8 เหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ 20 ก็เหลือ 2 ส่วน 5 เขาบอกว่ามีกล่องใบหนึ่งนะครับ มีลูกบอล 30 ลูก สีแดง 10 เขียว 10 เหลือง 10 หยิบลูกบอลครั้งละ 1 ลูก 2 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นดังต่อไปนี้นะ หยิบทีละลูกแล้วใส่คืนนะครับ พี่นกหากรณีทั้งหมดนะของทั้ง 2 อัน พี่นกหยิบลูกแรก 1 ลูกจากทั้งหมดกี่ลูก 30 ลูก เขาสนใจลำดับก่อนหลัง พี่นกก็จะใช้เป็น PNR นะ หรือจะใช้ CNR ก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะว่ามันหยิบลูกเดียวข้ามเท่ากันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะกลายเป็น P 31 หรืออาจจะเป็น C 31 ก็จะได้ 30 ใช่ไหมครับ เพราะว่า R มันเป็น 1 ทีนี้มาขั้นตอนที่ 2 ครับ พี่นกหยิบลูกที่ 2 อันนี้ใส่คืนใช่ไหมใส่คืนลูกจะไม่ลดเนาะ ก็จะเหลือ 30 ลูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น P 31 หรือ C 31 ก็ได้ 30 เหมือนกันนั่นแหละ เอาไปคูณกันนะครับ ได้ 900 แบบนะ อันนี้คือกรณีที่ทั้งหมดที่เราหยิบใส่คืนนะ ทีนี้กรณีทั้งหมดของหยิบแล้วไม่ใส่คืนนะ ขั้นที่ 1 ครับ เราก็หยิบลูกแรกนะครับ จาก 30 ลูกก็จะได้ P 30 เนาะ1ก็จะได้ 30 แบบใช่ไหมครับ ทีนี้หยิบครั้งที่ 2 ครับ เราก็อยู่หยิบลูกที่ 2 1 ลูกนะ จากไม่ใช่ 30 แล้วนะครับ อันนี้ใส่คืนถูกไหมครับ ครั้งต่อไปมันจะลดลงเรื่อยๆเนาะ ก็จะเหลือ 29 ลูกนะ ก็จะเป็น P 29 1 หรือ C 29 1 นะได้ 29 เพราะฉะนั้นมันจะเกิดจาก 29 คูณกับ 30 นะ870 เหตุการณ์ทั้งหมดของทั้ง 2 ตัวนะ การที่เราสนใจของข้อแรกนะครับเขาบอกมาว่าลูกบอลลูกแรกได้สีแดงอันนี้บอกมาใช่ไหมว่าลูกบอลลูกแรกได้สีแดง ลูกบอลที่ 2 ได้สีเหลือง พี่นกก็หยิบลูกแรกนะครับได้แดงนะ1ลูก จากแดงกี่ลูก 10 ลูก แทนเป็น P 11นะครับหรือ C 11 ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ 10 แบบใช่ไหมครับพี่นกก็หยิบลูกที่2นะได้สีเหลืองนะครับ ก็หยิบ 1 ลูกนะครับ จากสีเหลืองทั้งหมด 10 ลูก อันนี้เป็นการหยิบแล้วไม่ใส่คืนนะครับ การหยิบครั้งที่2เนี่ยมันจะทำให้สีแดงจะเหลือ 9 ลูก แต่เขาไม่ได้สนใจไง เขาสนใจว่าเฮ้ยคุณได้สีเหลือง สีเหลืองก็ยังเต็มเปี่ยมอยู่ดี 10 ลูกนะครับ ก็จะเป็น P 11 ก็คือ 10 เนาะ อันนี้คูณกันนะครับได้ 100 นะ ความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะหาได้จาก 100 หารด้วยหยิบลูกแรกแล้วไม่ใส่คืนนะ คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างบนนะ 8 7 ก็จะเหลือเท่านี้ เขาบอกว่าได้สีเขียวทั้ง 2 ลูก หยิบแล้วใส่คืนนะครับ หยิบแล้วใส่คืนก็คือเป็น 900 นะ ได้เขียวทั้ง 2 ลูก เหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นไปตามนี้ครับ ขั้นที่1นะครับ เราหยิบลูกแรกนะครับ เราต้องบังคับได้สีเขียวนะ จากเขียวทั้งหมด 10 ลูกใช่ไหมครับ2เนี่ย เราก็หยิบเป็นลูกที่2นะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าหยิบแล้วใส่คืนนะ หยิบแล้วใส่คืนหมายความว่าอะไรครับ สีเขียวก็ยังเต็มเปี่ยม 10 ลูกอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ใช้กฎการคูณนะ 10 คูณ 10 ได้ 100 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็เลยเป็นเท่าไหร่คือ100 หารด้วย 900 ก็คือ1ส่วน9เนาะแต่ข้อ 4 กับข้อ 3 แตกต่างกันยังไง เหมือนกันเลยนะครับ เหตุการณ์ที่สนใจเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเงื่อนไขนิดเดียวนะครับ ไม่ใส่คืนนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดก็จะเป็น870 นะ เหมือนเดิมนะครับ หยิบครั้งที่1เนี่ยได้ลูกแรกเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าเขาบอกว่าสีเขียวทั้ง2ลูก จากสีเขียว 10 ลูก แต่ครั้งที่2เนี่ยสีเขียวเนี่ยมันจะลดลงใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่ใส่คืนในที่นี้หมายถึงก็สีเขียวมันออกไปแล้วอ่ะ มันจะเหลือ 10 ลูกได้ยังไงถูกไหมมันก็ต้องเหลือ 9 ลูก เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือ9คูณ10 ได้ 90 ความน่าจะเป็นก็หาได้จาก 90 หารด้วย 870 ก็ตัดทอนเหลือ 3 กับ 29 นะครับ พี่นกก็จะวาดเซตเลยนะครับ2เซตนะ เป็นรูปแบบนี้หรือรูปแบบนี้เป็นแบบแรกเนาะพี่นกให้นักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็น A แล้วกันเนาะนักเรียนที่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเป็น B นักเรียนที่ชอบทั้ง2วิชาก็คือ A intersect กับ B ก็คือพื้นที่เบอร์ 2เขาบอกว่าชอบวิชาคณิตศาสตร์คือตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น1บวก2จะเท่ากับ 60 เรารู้เบอร์ 2 แล้วก็คือ 20 เพราะฉะนั้นเบอร์ 1 คือ 40 กิจก็คือตรงนี้ก็คือ B เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 พื้นที่เบอร์ 3 ก็เหลือ 30 เขาสำรวจ 120 คนก็คือเบอร์ 1 บวกเบอร์ 2 บวกเบอร์ 3 บวกเบอร์ 4 เท่ากับ 120 แค่เบอร์ 4 ก็เหลือ 30 ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าชอบเรียนอย่างน้อย 1 วิชาก็คือพื้นที่เบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 40 ไปบวก 20 ไปบวก 30 เป็น 90 คนความน่าจะเป็นที่เขาชอบเรียนอย่างน้อย 1 วิชาเนี่ยเราก็จะเอา 90 ก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจไปหารด้วยที่เราสำรวจทั้งหมดก็คือ 120 คนเนาะก็จะได้ 3 ใน 4 ใช่ไหมข้อที่2นะความน่าจะเป็นนะครับที่นักเรียนคนนี้นะครับจะไม่ชอบทั้ง 2 วิชานะครับก็คือ A union B ทั้งหมด complement ก็คือหมายเลข 4 ก็คือ 30 คน เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็คือเอา 30 เหตุการณ์ที่เราสนใจไปหารด้วยที่เขาสำรวจทั้งหมด 120 เป็น 1 ใน 4 ข้อที่ 3 นะ ชอบวิชาคณิตศาสตร์ แต่ไม่ชอบภาษาอังกฤษคือ A ลบ B เอา A แต่ไม่เอา B เนาะก็คือเบอร์ 1 ตรงนี้ก็มีกี่คน 40 ความน่าจะเป็นก็คือเอา 40 ไปหารด้วยที่เขาสำรวจทั้งหมดก็คือ 120 ก็จะกลายเป็น 1 ใน 3 การที่เขาบอกว่าไม่เกิดร่วมกันเนี่ยก็คือ A กับ B ไม่ซ้ำกันเนาะหรือพูดง่ายๆนะก็คือว่าแบบนี้ A intersect B เท่ากับเซตว่างเนาะก็คือตัวนี้ PA เท่ากับ 0.4 ก็คือหมายเลข 1 เป็น 0.4 เลยเนาะ PB ก็คือเป็น 0.5 นะครับ ก็คือเบอร์ 2 เนาะ ทั้งหมดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ PS นะฮะ จะได้เท่ากับ 1 เบอร์ 3 จะเหลือเท่าไหร่ 0.1 ข้อแรกกันนะครับ P ของวงเล็บ A union B ก็คือพื้นที่เบอร์ไหนครับ ก็คือเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เนาะ ข้อนี้ก็จะได้ 0.9 ข้อที่ 2 ครับ P ของ A complement นะครับ ก็คือเอาทุกตัวยกเว้น A เนาะ ก็คือ2บวก3ก็คือเป็น 0.6 ข้อที่ 3 P ของ A complement intersect กับ B ใช่ไหม A complement ก็คือเอาทุกตัวยกเว้น A intersect ก็คือซ้ำกับ B เอาทุกตัวยกเว้น A ก็คือเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 B ก็คือเป็นเบอร์ 2 ซ้ำกันที่ตรงไหน เบอร์ 2 นั่นแหละ เราก็ตอบได้เลยไหมครับว่าเป็น 0.5 เนาะ